สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ ต้องใส่เสื้อสีสดใสใกล้หวยจะออกแล้ว เสื้อผ้าก็สีสดใส จิตใจก็ต้องสดใสนะคะ ไปทำงานตากแดดตากร้อนมาก็ต้องสดใส <laughs> รับโชคนะคะ วันนี้วันที่ 29 แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ 30 ว้าย มือฮื้อกับ 31 มือตึ้งกับเลขรัฐบาลไทยก็สิได้มีเฮกันช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่โค้งสุดท้าย ของทุกๆทุกๆของอาจารย์ทุกๆของเซียนทุกๆของปู่ย่านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็ หวย อาม่าเอาอาม่าได้แล้วแต่หวยของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ กับแม่ย่าบางบทที่ยังไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คือ คลิปนี้คือลงแล้ววันนี้ ก็จะไม่เอามาลงอีกนะคะ นอกจากจะมีตัวเลขใหม่ๆเข้ามานะคะ เราเริ่มกันเลยจากเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ท่านให้ตั้งแต่ก่อน คลิปนี้เป็นใบนี้เป็นใบแรกที่พ่อปู่ศรีสุโธให้นะคะ702ค่ะ ตัดก็คือ70 72 02นะคะ เลขล่างให้5005เนี่ยนะคะ นี่เลขพ่อปู่ศรีสุโธที่ท่านให้เป็นใบแรกเลย ใบแรก ใบแรกค่ะ ใบแรก ใบแรกหมายความว่าใบแรกของงวดนี้นะที่ท่านให้มาน่ะนะคะ ค่ะ โปรดพิจารณาดูนะคะ เข้ามาแล้วยิ้มให้กันนะคะ ยิ้มให้กันนะคะ เอายิ้มหรือยัง 1 2 3ขอบคุณมากค่ะที่ยิ้มให้ซึ่งกันและกันนะ <laughs> เข้ามาแล้วก็ต้องยิ้มให้กันเนาะ ทีนี้ จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายจะเป็นรวมนะคะ ของอาจารย์ไหนพ่อปู่ไหนแม่ย่าไหนของหลวงปู่หลวงพ่อไหนสาวดำอาจารย์รวมเป็นคลิปไป คือรวมแล้วนี่ก็จะเอาไว้อีกที่หนึ่ง ก็จะเอาเฉพาะพวกที่ยังไม่ลงเนี่ยเอามาลงหมดแล้วก็ ไม่ได้เอามาลงอีกเพราะวันนี้29แล้วนะคะ ไม่ต้องลง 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 <laughs> ไม่ต้องลงซ้ำค่ะ ไม่ต้องลงซ้ำนะคะ เดี๋ยวจะทำให้คนดูงงแต่นี่มันโค้งสุดท้ายแล้วก็รวมให้เอาลงช่อง รวมให้ลงช่องนี่ เอาลงให้แล้วก็จะไม่เอามาลงอีกนะ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนแต่ละใบแต่ละเซียนแต่ละปู่ย่าแต่ละของอาจารย์นะคะ อันนี้ของอาจารย์ภาคินค่ะ อาจารย์ภาคินย่าตะเคียนให้ก็คือ759 259นะคะอันนี้เป็นสาวดำเขียนให้นะคะคือตัดให้นะคะแต่ว่าอาจารย์ภาคินเนี่ยแม่ย่าตะเคียนให้ก็คือ759 529แค่นี้นะคะให้แค่นี้ค่ะ แล้วก็2ตัวบนล่างนี่สาวดำตัดเองนะคะถ้าท่านไม่ชอบอันนี้ก็ปรื๊ดไม่ต้องซื้อเฉพาะ2ตัวนี้ แต่ถ้ามันเกิดมันไม่ออก3นะมันออก2ตัวก็อย่า กลัวว่าท่านจะเสียใจค่ะสาวดำก็เลยเนี่ยมากลับให้นะคะ แล้วก็อันนี้ของเจ้านางแสนคำอันนี้ท่านให้มาไม่ได้กลับให้สักตัวนะคะ เจ้านางแสนคำที่มาเขียนให้อาจารย์ภาคินก็มี102แล้วก็105เลขล่างให้หางเดียว14เนี่ยค่ะ นะคะอันนี้เป็นของ เจ้านางแสนคำที่เขียนให้อาจารย์ภาคินนะคะอันนี้ ย่าตะเคียนค่ะที่ให้อาจารย์ภาคินอันนี้เป็นสาวดำเขียนให้เองนะคะเขียนให้เองคือตัดให้เองนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบก็สาวดำก็พูด เสียงดังฟังชัดนะคะว่านี่อันนี้เป็นสาวดำ ตัดให้เองค่ะ เข้าใจนะคะอันนี้ท่านให้มา759แล้วก็529ค่ะอันนี้ เจ้านางแสนคำให้102 105แล้วก็ล่างให้14ค่ะแค่นี้นะคะ แค่นี้ค่ะนะคะ ซึ่ง อาจารย์ภาคินกับ ภรรยานะคะก็ได้ เห็นพ้องป้องกันว่าขอเจ้านางแสนคำ3งวด3ตัวเนี่ย ถ้าให้ก็ให้มาบอกและทั้งสองคนคู่ชีวิตเนี่ยก็จะ บวชนะคะก็จะบวชไปตลอดชีวิตซึ่งท่านมีลูกสาวคนเดียวในเมื่อเราถูก3งวดนี้แล้วก็จะเอาเงินเป็นทุนให้ลูกสาวนะคะมีลูกสาวคนเดียวอันนี้คือความจริงที่อาจารย์ภาคินเล่าให้ฟัง นะคะถ้าท่านไม่ชอบที่สาวดำตัดให้เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะด้วยความหวังดีที่สาวดำตัดให้เพราะบางคนไม่รู้พอออกมาสมมุติถ้ามันออก79หรือว่าออก75โอ้ยบ่ได้ตัดถ้าเขียนไว้อย่างนี้แล้วเห็นแล้วไม่ซื้อ แต่มันออกในนี้ก็ถือว่าเราไม่มีดวงก็แล้วกันนะ <laughs> ค่ะโอเคจ้า2ใบแล้วนะคะอธิบายให้ชัดแจ้งแดงแจ๋เลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะเลขแม่ย่าไพรีจ้ะสวยมากแต่ถ้าถามสาวดำไม่ชอบเลขแม่ย่าไพรีนะคะ ชอบมากเลยสวยนะ607 038เนี่ยนะคะรางวัลที่1เนี่ยท่านให้เนี่ยท่านให้อย่างนี้นะคะแล้วก็เลขล่างให้08ค่ะแต่อันเนี้ยสาวดำตัดเองนะคะ เนี่ยสาวดำตัดให้เองค่ะเนี่ย6067แล้วก็07อะไรเนี่ยสาวดำตัดให้เองค่ะ นะคะถ้าท่านไม่ชอบที่สาวดำตัดให้ด้วยความหวังดีก็ ไม่ต้องไปบ่นไปว่านะคะท่านก็ ซื้อเอาเองนะคะอันนี้ก็ท่านให้เองนะสาวดำไม่ได้เขียนนะท่านเขียนให้อย่างนี้จ้ะโอเค ทำความเข้าใจกันก่อนเนาะค่ะ เพราะสาวดำพูดชัดเจนอยู่แล้วค่ะ โอเคนะคะแม่ย่าไปรีแคปไปเลยจ้า อันนี้ หลวงพ่อพร ทางไหนเนาะหลวงพ่อพร อันนี้ปู่ชัยวาน ปู่ชัยวานท่านมีหางเดียวขอรอนะคะ ปู่ชัยวานค่ะงวดนี้ปกติท่านจะให้2หาง3หางนะก็เข้าของท่านนะมีไม่เข้างวดเดียวตั้งแต่รู้จักกับท่านมา งวดเมื่อกี้นะที่ผ่านไปไม่เข้าแต่งวดก่อนนู้นเข้า96นะคะเนี่ยท่านให้มาหางเดียวไปตรงกับเลขปู่ศรีสุโธเลยค่ะ เพราะปู่ศรีสุโธท่านให้อะไรล่ะ702พ่อปู่ชัยวานให้072เนี่ยมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะซื้อเลยนะคะมั่นใจฟันเลยซื้อเลยมั่นใจลุย นะคะแล้วก็มีเฮกันนะคะสำหรับวันที่1วันที่1เป็นวันพุธนะคะวันพุธนะคะวันพุธที่1 <laughs> เว้ยยังนี่วันพุธที่1มกราคมพ.ศ. 2023นะคะ วันที่1วันที่1วันพุธที่1วันพุธที่1นะคะวันพุธที่1วันพุธที่1กุมภาพันธ์เนาะออกวันที่1ออกวันพุธที่1กุมภาพันธ์นะคะ แคปเอาเลยจ้า แคปเอาเลยนะคะแคปเอาเลยจ้า เอาแน่ <laughs> ซื้อแน่ซื้อแน่นอนเพิ่นว่า <laughs> นี่ค่ะ เลขพ่อปู่เจ๊กก็สวยนะคะ ปู่เจ๊กให้507ค่ะ แล้วก็เลขล่างให้60ค่ะแต่อันนี้สาวดำเขียนแยกให้เองนะคะนี่สาวดำตัดให้เองค่ะอันนี้ท่านให้แค่นี้นะคะนี่507แล้วก็60เนี่ยค่ะอันนี้ สาวดำคนตัดให้เองนะคะอ้าวแคปไปเลยจ้าแคปไปเลยแคปไปเลย รักหนุ่มรถแคปรถแก๊ปรถแก๊ปรักหนุ่มรถแก๊ปรักหนุ่มรถแก๊ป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  สั่งสั่งสั่ง สั่ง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 เดสั่งผัวขี้เหล่า <laughs> อ้าวปู388ค่ะ207 902นะคะเลขล่าง116แล้วก็91ค่ะ สองตัวนี้สาวดำตัดให้เองนะคะอันนี้สาวดำตัดให้เองค่ะ ตัดให้เองนะคะถ้าไม่ชอบอันนี้ก็ฟืดไม่เราซื้อเฉพาะนี่เลยนะคะแคปไปเลยจ้า แคปไปซื้อเลยค่ะ แคปไว้ซื้อเลยเด้อพี่น้องป้องไป โอเคจ้า แคปเลยแคปเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นเขียนให้จังซี่เองเนี่ยนางบ่ได้เขียนเด้ออันนี้นางก็บ่ได้เขียนนางได้เขียนแต่อันนี้จ้ะอันที่ตัดให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะตัวเลขในงวดนี้นะคะเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสใส่เสื้อผ้าสีสดๆนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีสดอันนี้สาวดำทำตามที่พระแม่อุมาเทวี ท่านบอกนะคะต้องให้ใส่เสื้อสีสด ห้ามใส่สีซีด สีจืดสีชืด นั่งก็ไปหาซื้อเสื้อสิแล้วแดงก็แดงแป๊ดเขียวก็เขียวปึ๊ด สีม่วงก็สีม่วงสีน้ำเงินก็น้ำเงินสีน้ำตาลก็ เพิ่นบ่เอาสีน้ำตาลเนาะสีดำบ่เอาสีน้ำตาลก็บ่เอา เพิ่นมักที่สุดคือสีเขียวสีแดง สีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีเหลือง คือเจ็ดสีนะคะแต่เพิ่นตัดแต่เฉพาะสีดำออกไปนะคะเด้อ สีขาวเพิ่นบ่ตัดแต่เพิ่นก็ให้ใส่อยู่ หลวงพ่อพอโอ้ย หลวงพ่อพรค่ะหลวงพ่อพรให้มานะคะอันนี้เป็นใบโค้งสุดท้ายของท่านเลยนะคะ505 050 2ตัวให้0550แล้วก็ เพื่อนให้จังสี่กับเพื่อนให้เองได้นี่นะค่ะเด้อ505แล้วก็050แล้วก็05 50แล้วก็5500นี่เพิ่นเขียนแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องนั่งบ่ได้ตัดเด้อเพิ่นตัดให้เฮาพร้อม สำบายใจเลยค่ะ บ่ถืองวดนี้สิไปถืองวดใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาจะต้อง มีโชคไปด้วยกันนะคะบ่ถืองวดนี้สิไปถืองวดใดเนาะ ต้องถือแค่ได้งวดนี้จังไดก็ต้องมีเฮให้ได้เนาะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเนาะ ขอทุกคนโชคดีนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังรักยังสงสารยังเมตตากันอยู่เนาะ ถ้ายังรักยังสงสารยังเมตตากันอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ อยากจะบินไป เที่ยวดูอเมริกา อยู่ในท้องนาลุงป้าเพิ่นพาบานดำ อเมริกา อเมริกาไผไผ ก็อยากไปอเมริกา ก็จังว่า อาม่า506ล่าง07เพิ่นให้แบบนี้เองนะคะเด้ออันนี้นั่งเขียนเองค่ะ โอเคนะคะ ปิ้งเลยค่ะเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมีแต่เลขงามๆเนาะอีแม่เอ้ยขอให้ถือเด้อ ขอให้ถือเนาะพี่น้องเนาะถือนำกันนะเฮาเนาะ นั่นก็ใส่ละ10 บาทงวดนี่ แม่ย่าศรีดาจันมาแล้วค่ะ แม่ย่าศรีดาจันนะคะท่านเอาปืนมาให้ยิง ปืนก็8มือก็5เอาปืน38มาให้ยิงนั่นก็ใส่583นี่แล้ว แต่ว่าอัน มันได้ยิงเป็นนัดหนึ่งอ่ะนั่นก็เลยเขียนเป็น81ในข้างล่างนี่ แล้วก็เนาะเว้าความฝันให้ฟังแล้วเป็นที่เรียบร้อยขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้แล้วก็ให้ร่ำรวยทุกคนถูกหวยทุกคนให้สวยๆทุกคนร่ำรวยทุกคนมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีจ้า <laughs> กลับมาอีกหนแฟนเพลงทุกคนยังจำได้ไหม อีสานเหนือกลางและใต้เย็นจิตเคยได้เดินสายขายเสียง ได้ดีไม่เคยลืมตน สู่ดินรนอยู่อย่างพอเพียง สังขารคนเราไม่เที่ยง ขอฝากเสียงไว้เป็นตำนาน โชคดีจ้า